วัว วัวเอ๋ย วัวดี มาเร็วซี่ไปเที่ยวที่ถิ่นโน้น มันสูงสุดเยือกเย็นไม่เป็นโคลน ไม่มีโจร ไม่มีเสือ ดีเหลือใจ ไม่ต้องเกิดแก่ตายไม่สืบพันธุ์ รับประกันสุขยิ่งไม่วิ่งไขว่ มาเร็วเร็วเถิดเจ้าอย่าเขลาไป ดีกะไร พ่องัวดี มาซี่มา ฉันเอ๋ย ฉันไม่เข้าใจ ไม่เห็นมีดีอะไร ที่ไหนว่า ก็ฉันชอบหญ้าแห้งในแปลงนา อยู่ที่นี่ดีกว่าเพื่อนข้าเยอะ มีนางโค นายโค ออกโขไป มีลูกหลานเล็กใหญ่ ท่านไปเถอะ โอ้ พ่อนายผู้ใจดี นี่ท่าเลอะ ขอทีเถอะ พ่อนายอย่าย้ายเรา วัวเอ๋ย วัวมหาจำเริญ อย่ามัวเมา เขลาเกินไปนักเจ้า เห็นคงจัก เป็นดอกบัวชั่วไม่เบา เจ้าเคลิ้มคลั่งฟังเราก่อนเถอะโค อันคนเมา หรือจะนึก ว่าตนเมา อันคนเขลา หรือจะนึก ว่าตัวโง่ คนพูดมาก หรือรู้สึก ว่าตัวโว เป็นบุญโข ต่อเมื่อเชื่อปราดเตือน ฉันเอ๋ยฉันไม่รู้ไม่ชี้ นักปราชญ์ใหญ่ มาจู้จี้ กับสัตว์เถื่อน เป็นโคลา ท่านจะพา ขึ้นอยู่เรือน นายเลื่อนเปื้อนเองกระมัง จงชั่งใจ โบราณว่ายื่นแก้วให้วานอน เอามุ้งหมอนให้หมาหมู คิดดูใหม่ จะเหนื่อยเปล่า เปลืองเปล่า สักเท่าไหร่ ตูไม่ไป ควรว่าตู รู้รักนาย วัวเอ๋ยวัวดื้อ สำนวนลึก ฝึกปรือเป็นคุ้งสาย มีข้อขวางอ้างแอบ เหลือแยบคาย อันแยบนี้เขาเคยใช้ กันจนเบื่อ ข้อแก้ตัวของคนเหลวไม่เลวเลย แต่ข้าเคยรู้ทัน ไม่ฝันเฝือ ข้ารู้ดอกว่าเจ้าใช้ เกลือจิ้มเกลือ นี่ก็เพื่อ จมแช่ อย่าแก้เลย เราเอ๋ย เราไม่อยากฟัง นายแหละคลั่งไปเปล่าๆเจ้าแม่เอ๋ย เราเกิดมาเพื่อสิ่งซึ่ง เราอยากเชย หน้าขวยเขินเกินเลยก็ช่างเรา เราไม่อยากสุขกว่าที่เรามีชม ถึงโคลนตมเหม็นนัก ของหมักเน่า เมื่อมีสิ่ง ซึ่งถูกใจ ไม่เบา มิใหญ่ใคร จะด่าเราก็ด่ามา วัวเอ๋ย วัวรั้น เราพากัน ขยันขยอ ก็เพราะว่า ถ้าเชื่อฟังและเจ้า ตามเรามา จะมีท่าสุขเย็นเป็นพ้นไป แต่ชี้แจงเท่าไร ไม่ฟังกัน ถ้ากระนั้นฉันจะชัก ฉุดผลักไส จนเจ้าได้ชิมลองของต้องใจ แล้วจะไม่ อยากกลับ ฉันรับประกัน เราเอ๋ยเรายอมตาย ถึงหัวขาด ก้นทลาย ก็ไม่พรั่น ถึงจะเอาเพลิงลน จนเป็นควัน ก็ยอมสุข ตรงนั้น ไม่ก้าวจร แม้ฉันอาจเรียนรู้ อาจลุถึง ก็มิพึงใจประสงค์ตรงท่านสอน ขอเป็นวัวเสมอไป ตามในก่อน จะบั่นทอนอย่างไร ตามใจนาย จนเอ๋ยจนใจ เคยพบไหม วัวเช่นนี้พี่น้องทั้งหลาย ยอมหลับหู หลับตาสู้ท่าตาย มาพนันขันทายกันก็เอา เมื่อเช่นนี้มิให้ปล่อย ไปตามกรรม แล้วจะให้ เราทำ ฉันใดเล่า หรือจะมีวิธีหย่อน ผ่อนหนักเบา เมื่อรู้เขา เล่ากันฟัง วันหลังเอ่ย ขออุทิศแด่เพื่อนรัก ที่ตายอยู่ สิริวยาส สิบหก สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบ